สวัสดีน้องๆทุกคน พบกันอีกแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Saturday School ห้องเรียนวันเสาร์ในวิชา Basic Coding and Game Design นะคะ โอเค วันนี้พี่กิ้งก็จะมาพูดถึง การใช้ costume ของตัว Scratch กัน ไม่แน่ใจว่าน้องๆเคยลองเล่นกันบ้างหรือยัง ก็คือจะเป็นตัวที่เราสามารถนำภาพ นำรูปประกอบที่เราอยากจะใส่ไปในเกมเราเนี่ย เข้าไปใน Scratch ได้ ก็คือไม่ยากเลย ก็แค่ นำภาพจากในเครื่องคอมเราเนาะ ไปลง อัปโหลดลงใน Scratch ได้เลย จะเป็นยังไงและจะต้องทำยังไง ไปดูกันเลยนะทุกคน โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้พี่ขอรีมิกมาจากไฟล์พี่กันเลยเนาะ เราจะได้ไม่ต้องเขียนโค้ดกันใหม่เนาะ เรามาดูใน part ของดีไซน์กัน โอเค ก็คือความสำคัญของการดีไซน์ภาพลักษณ์หรือกราฟิกในเกมของเราเนี่ย มันก็คือจะทำให้ผู้เล่นของเราเนี่ยรู้สึกว่า สนุกมากขึ้น มีจริงๆการสนุกเนี่ยมันก็ภาพก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะของการเล่นเกมอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำให้ดึงดูดคนเข้ามาเล่นเกมของเราได้มากขึ้น อันนี้ก็คือสิ่งหลักๆเลยเนาะที่ กราฟิกเนี่ย มันทำงานเกี่ยวกับเกมยังไง โอเค น้องๆ ถ้าอย่างสมมติว่าน้องๆคิดไม่ออกเนี่ยว่า จะทำภาพเป็นสไตล์ไหนดีหรือ จะต้องหาไอเดียยังไงอะไรเงี้ย จริงๆพี่ก็มีแนะนำอยู่เว็บหนึ่งก็คือเว็บPinterest น้องๆหลายคนน่าจะ รู้จักมาบ้างแล้ว ว่า มันเป็น เว็บเกี่ยวกับอะไรเนาะ จริงๆมันเป็นเว็บ เป็นภาพผลงานที่เหมือนคนอื่นๆเนี่ยเขาเอามาลงไว้แล้วก็ ให้ดูเป็นแนวทางไอเดียอะไรอย่างนี้ก็ได้ คือดูเป็น reference ดูเป็นแบบไอเดียเพื่อมาต่อยอดของเราอะไรเงี้ย ถ้าเราคิดไม่ออกว่าแบบ เป็นประมาณไหนดีนะ อ่ะเนี่ย อย่างเงี้ย เราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่า โอเค ถ้าเป็นเรื่องของ ปุ่ม เขาจะใช้เป็นแบบไหน หรือว่าการที่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ขีดเลือดอะไรเงี้ย เขาจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง เราก็สามารถหา reference จากในนี้ได้ อันนี้น้องๆก็ลองไปหาไอเดียได้จากในเว็บนี้ได้เลย ก็คือค่อนข้างจะหลากหลายพอสมควร เนาะหรือว่าถ้า ในนี้มันไม่ค่อยถูกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปหาเกมที่เราชอบที่เรา รู้สึกว่า เราชอบเกมแนวเนี้ยเราชอบภาพแนวเนี้ยอาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับเกมก็ได้เนาะอาจจะเกี่ยวกับ สมมุติการ์ตูนที่ชอบหรืออะไรที่ชอบอะไรเงี้ยหรือชอบวาดรูปแนวไหนอะไรเงี้ย น้องๆก็สามารถเอาเป็น reference ในการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะในการทำภาพเกมของเราได้อะไรอย่างนี้ หรือถ้าคิดไม่ออก Google เลยง่ายๆก็คือพิมพ์ไปเลย game design กราฟิกเกมอะไรเงี้ย มันก็สามารถแบบทำให้น้องมีไอเดียเพิ่มมากขึ้นในการทำภาพในเกมที่น้องๆอยากทำเนาะนี่เห็นไหม มันก็จะ เป็นรูป reference ที่น้องๆสามารถเอาไปต่อยอดได้อีก สมมติคิดด่านไม่ออกเงี้ยเราก็แบบมาดู ทำอย่างนี้ก็ได้นี่ทำอย่างก็ได้นี่เราก็ค่อยมา adapt กับตัวเกมที่เราอยากสร้างขึ้นมาเนาะโอเค แต่โอเคอันนี้เราจะมาดู อันนี้กันก่อน อันนี้ก็รีมิกมาจากของพี่กันเนาะก็เป็นน้องแมวเดินอันนี้ พี่อิงจะสอนexport รูปมาใส่ใน Scratch แต่คิดว่าน้องๆบางคนอาจจะพอลองเล่นมาบ้างแล้วอันนี้เราจะลองสอนดูเนาะสมมุติ น้องๆวาดภาพ มาเองสแกนเข้าคอม แล้วรู้สึกว่าเนี่ยอยากใส่เข้ามาใน Scratch เรามากเลยเราจะทำได้ยังไงโอเคอย่างแรกก็คือคลิกไปที่น้องหมาน้องแมวอะไรตรงมุมซ้ายล่างนี้เนาะ แล้วเราก็เลือกอัปโหลด ไฟล์เราอยู่ตรงไหนเราก็ ไปโหลดอันนี้ พี่โหลดมาจากเว็บ graphic.net อันนี้ยังไม่ได้แนะนำเนาะเดี๋ยวเรามาลอง export กันก่อน โอเคมันก็ มีหลากหลายมากมีทั้ง พื้น เป็นพิกเซลแบ่งมาให้เราเลยเป็นรูปๆเนาะ background object object ในที่นี้น่าจะหมายถึงพวกelement ในเกมที่ เขาอยากให้มันขยับได้เนาะเพราะว่าเห็นไหมมันจะเป็นแบบ เป็นตอนๆให้เรามา craft เองได้อีกทีหนึ่ง ดีมากเว็บนี้จริงๆแต่ว่ามันก็มีฟรีแล้วก็ไม่ฟรีเนาะน้องๆก็ลองหาดูว่าโอเคอันไหนพอที่จะแบบไปวัดไปวากับเกมเราได้ที่เราอยากให้มันเป็นเนาะโอเคลองดู อ่ะสมมติเลือกอันนี้ก่อน พื้นก่อนละกัน เป็นอัน เป็นอันไหนดีนะอันไหนน่ารักน่ารัก โอเคเป็นอันนี้ละกัน ซึ่งมันก็จะขึ้นมาเป็น layer ที่3อันนี้เนาะ ซึ่งเรา ไม่อยากให้ เราไม่อยากให้มันอยู่เป็น layer นี้เพราะมันจะทำให้มันเนี่ยเห็นปะเสีย โค้ดเราเสียเราจะต้องก๊อปมันมาก็คือกดที่ layer แล้วก็กด copy นี่นะ มุมซ้ายบนปุ๊บ ไปที่ฉากแรกก่อน แล้วก็กด place มันกลับหัวทำไงอ่ะ เราก็กดหมุนโดยการเห็นลูกศรซ้ายขวานี้เนาะ หมุนกดชิปด้วยนะ มันจะได้แบบ เขาเรียกว่ามันจะได้ล็อกการหมุน มันจะได้ไม่หมุนฟรีสไตล์เกินไป โอเค เราก็วางไปเลย ปึ้ง แล้วก็ย่อขยายตาม อัธยาศัย แล้วก็ค่อยก๊อปมาทีละอัน ได้พื้นมาแล้ว หนึ่ง ตึง เห็นไหม น้องแมวเดินอยู่บนพื้นโลก แห่งความเป็นจริงแล้ว อ้าว โอเค อันนี้อยู่อันที่สอง โอเค ออมขออนุญาต แนะนำเว็บเมื่อกี้แบบหนึ่ง นี่นะ เว็บชื่อ graphic.net สามารถหาโหลดได้ หาโหลดภาพฟรีได้ นี่ อันนี้ฟรี ง่ายมาก อันไหนที่เขียนว่าฟรีก็คือโหลดได้ฟรีเลยเนาะ อันไหนเสียตังก็ไม่ต้องไปโหลด เอาอันที่ฟรีไปก่อน มาใช้ก่อน สามารถเอามา adapt กับ งานของเราได้ โหลด หลายๆอันแล้วเอามาปรับใช้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องโหลดอันเดียวใช้อันเดียวอะไรเงี้ย เห็นไหมมีตัวละครน่ารักน่ารักมากมาย เนี่ยเห็นไหม โหลดอันที่ฟรีไปก่อน ใช้อันที่ฟรี ค่อนข้างจากที่พี่ดูค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ในเว็บนี้แล้วก็ อันที่ฟรีก็คือแจกก็ค่อนข้างเยอะ นี่น้องหมาน้องแมว แจกค่อนข้างเยอะไม่ได้แจกแบบจุ่มจิ๋มอ่ะ โอเค สนใจอันไหนก็คือ ไปลองโหลดได้เลย ก็ลองเลือกดูอันไหนฟรีก็คลิกเข้าไปดูได้เลย อาจจะมีน้อยกว่าหน่อยนะ อันที่ฟรีก็ โอเคไม่เป็นไรเราก็เลือกใช้ได้ อย่างน้อยเกมเราก็จะได้ออกมาหน้าตาสวยงาม โอเค มาต่อกันนี้ แค่นี้เองก็คือแค่อัปโหลดรูปภาพจากคอมเราได้เลย ไม่จำเป็นจะต้อง มาทำอย่างอื่นให้ยุ่งยาก แต่มันอาจจะยุ่งยากตอนที่เราวาดหรือสแกนเข้าอะไรเงี้ย มันอาจจะยุ่งยากเราหน่อย เพราะมันจะต้องทำไฟล์เป็น PNG อะไรเงี้ย โอเค อันนี้คือเราได้ สมมุติเราได้พื้นมาแล้วใช่ไหม เราก็อยากได้ อยากได้ background อ่ะ ก็เข้าไปที่ background ที่ เรามีเลย ไหนดีนะ อยู่บนพื้นน้ำดีไหมอะไรวะ น้องก็คืออยู่บนดินแล้ว ป่าทึบ เหมือนเดิมมันก็จะขึ้นมา layer นี้เนาะ ให้เรากด Copy แล้วก็กด Paste แล้วก็ อุ๊ย กดสมมุติว่าเราทำพลาดแบบ เฮ้ย เราไม่อยากยืดอย่างเงี้ย ให้เราสามารถกด back เป็นลูกศรนี้ได้นะ back การกระทำของเราอะ ก็เนี่ย back จนกว่าเราจะกลับมาสู่จุดเริ่มต้นที่เราอยากได้อะไรอย่างงี้ ชุ่ง ใส่ไปเลย แต่ทำไมรูปมันอยู่ข้างหน้า อันนี้มันหายไป เราก็สามารถ กดให้มันอยู่ข้างหลังได้ โดยการกด back อันนี้ ชุ่ง มันก็อยู่ข้างหลังแหละ เราก็สามารถลบ ก้อนภูเขาของเราออกไปได้เลย ชึ่ง นี่ เห็นไหม เฮ้ย เป็นต้นไม้แล้วอะไรใดๆ โอเค ส่วนนี้พื้นมันยังแบบ เฮ้ยอยู่ พื้นไม่เข้าว่ะ ดูดสีมาก็ได้ เห็นไหม เปลี่ยนไปในทันตา สีมันน่าจะควรเข้มกว่าเนาะ โอเค นี่ เรียบร้อย แต่พื้นหลังเรายังเป็นสีขาวอยู่เนาะ โอเค เราจะต้องสร้าง object มาก่อน สร้างเป็นสี่เหลี่ยม โอเค เทให้แล้ว อันนี้พี่จะสอนว่ามัน backward กับ back backward กับ back นี่มันต่างกันไง back คือกดทีเดียวไปข้างหลังเลย แต่ backward เนี่ยมันจะค่อยๆลงไปทีละ layer ของภาพ ลองดู ชึ่งเห็นไหม ค่อยๆโผล่มาทีละอันทีละอัน ก็คือมันจะค่อยๆลงไปทีละ layer layer เนาะ แต่อันนี้เราต้องการให้มันอยู่หลังสุดใช่ไหม เราก็กด back เลย ปัง เห็นไหม น้องก็คือใดๆก็คือเป็นสีนี้แหละ เฮ้ย แต่ไม่ชอบสีนี้เลยอะ เปลี่ยนสีให้สักหน่อย ก็ใช้อันนี้ สีไม่ค่อยต่างเลยเนาะ แต่ก็ประมาณนี้ก็ได้ เห็นไหม เราก็จะได้แล้ว ฉากหนึ่งฉาก แต่ว่าเราห้ามลืมลบตรงนี้เลยนะ ลบมันไปด้วย ใช้เสร็จก็ลบไปเลย โอเค ฉากที่2ก็เหมือนกันเลย ทำเหมือนกันเป๊ะ เห็นไหม ได้แล้ว ง่ายมาก ง่ายมากสำหรับการ export รูปมาใส่ในนี้ ก็รันมันหน่อย แต่ก็อย่าลืมดูพวกเรื่องตรงนี้ดีนะ รอยต่อระหว่างเฟรมอ่ะ มันก็จะต้อง ให้มันเนียนๆนะทุกคน อาจจะต้องดึงภาพให้มัน เท่ากัน จัดภาพให้มัน ไอ้นี่กันมากขึ้น โอเค เห็นไหมแค่นี้มันก็ แค่นี้มันก็จะเท่ากันมากขึ้น แต่อันนี้คือแบบเร็วๆเนาะ มันอาจจะ ไม่ต่อภาพมันอาจจะไม่ต่อกันอะไรอย่างนี้ โอเค แต่ถ้าน้องๆทำก็อย่าลืมคำนึงถึงเรื่องการต่อภาพของเฟรมด้วยเนาะ โอเค ประมาณนี้สำหรับการ Export รูป นี้เราจะมาลองสอนเครื่องมือเบื้องต้นในนี้กันนิดนึง นี่สมมุติเราอยากวาดรูปเองอะ ได้ไหมอะ ได้ แต่ใน Scratch มันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า มีข้อจำกัดเยอะนิดนึง มันจะแบบวาดไม่ได้ ง่ายเหมือนเราแบบวาดใช้โปรแกรมที่เขาวาดรูปกันอะเนาะ เพราะว่ามันก็นะ โปรแกรมเขียนโค้ดอะมันก็ เหมือนมีไว้ให้แต่งภาพหรืออะไรเงี้ย ง่ายๆก็พออะไรเงี้ย นี่ก็คงไม่น่าจะ ยาก ถ้าน้องๆเคยเล่นโปรแกรม Paint กันไหม ไม่แน่ใจว่า ตอนนี้มันยังมีโปรแกรม Paint อยู่ไหม โอเคนะ สมมุติวงกลม สมมุติวาดวงกลมขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วไม่อยากได้วงกลมอยากได้แบบ ให้มันแบบ freeform มากขึ้น เราสามารถกดอันนี้ได้เลย สิ่งนี้มันจะเรียกว่าเวกเตอร์ สามารถดัดได้ มันจะมีแขนของ จุด จุดหนึ่งจุดจะมีแขนสองแขน มันจะเรียกว่าเวกเตอร์เนาะ มันจะเป็นภาพ ที่สามารถดัดได้ไม่เหมือนกับภาพพิกเซลที่มันจะดัดไม่ได้ อาจจะงงๆเนาะ สำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้เรียนสายออกแบบอาจจะ งงๆนิดหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร มันไม่ยากขนาดนั้น มันสามารถดัดได้หมดเลยว่าหนูอยากดัดให้เป็น หัวใจค่ะ ดัดเลย แต่ทำไมหัวใจเป็นข้างๆวะ งง โอเค นี่แหละ เราจะหมุนยังไง หมุนยังไง หมุนก็คือกดอันนี้ก่อนเนาะ ชิง มีหัวใจแล้ว มีหัวใจงอกขึ้นมาจากน้ำ ใดๆก็คือสามารถวาดได้หมดเลย จะลบก็ได้แบบ เฮ้ย เชฟไม่ดีเลย ลบมาซะหน่อย โอเค แย่กว่าเดิม โอเค สมมุติว่าแบบไม่พอใจเราก็กด back ไปได้ มันก็จะค่อยๆกลับมา โอเค อันนี้พิมพ์เทคน้องๆก็น่าจะรู้เนาะ ปึ้งปึ้งปึ้ง love ใดๆ พิมพ์ได้ เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสี เป็นสี เป็นสีอะไรก็ได้ หลักๆก็ เครื่องมือวาดรูปในScratch ก็ ไม่ยาก ค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายมากๆเลยอะไรเงี้ย โอเค สมมุติว่าเราต้องการกรุ๊ป2 Object ให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เวลาสมมุติว่าเราวาดอย่างเงี้ย เราอยากจะย้ายอี2ก้อนเนี้ยไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย เราก็สามารถ grouping มันได้ สมมติเป็นตานะ มองให้มันเป็นตานะทุกคน โอเค เราก็ select 2 ใช้อันนี้ แล้วก็ลากครอบมันเลย2อัน 4 อัน 4 object เนี้ยก็กด group มันก็เป็นก้อนเดียวกันแหละ มันจะไม่แยกก้อนกัน แต่ถ้าสมมุติเรา ungroup มันก็จะแยกอิสระเหมือนเดิม แยกอิสระ อันนี้ก็คือการใช้กรุ๊ปกับ ungroup เนาะ ประมาณนี้ โอเค คิดว่าการสร้างภาพใน Scratch ของน้องๆเนี่ย อย่างแรกเลยที่ต้องคำนึงถึงเนาะ ว่าเราอ่ะเป็นเกมแบบไหน อยากได้เกมภาพเนี่ย อยากสื่อสารแนวภาพไปให้ผู้เล่นแบบไหน อยากให้รู้สึกผ่อนคลายอะไรเงี้ย เราก็ต้องเป็นภาพแบบสดใสเนาะ หรือถ้าใครเป็นเกมแบบยิงต่อสู้ให้รู้สึกว่าแบบ สนุกว่ะ น่ากลัวว่ะ จะต้องแบบมีความ เขาเรียกว่าตื่นเต้นกับภาพหน่อย อาจจะเป็นแนวแบบ เคาน์เตอร์ น้องๆเคยเล่นกันหรือเปล่า เคาน์เตอร์ อะไรประมาณนั้น แบบมีความ real ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้สำหรับใน part ของดีไซน์นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องๆสงสัยอะไร หรือคิดภาพไม่ออก คิดไอเดียไม่ออกสามารถถามพี่ได้เลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่มาดู ยังไงก็สู้ๆนะคะทุกคน ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า